ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อน้อยหน่า กำลังจะเดินไปโรงเรียนโดยทุกๆวัน เธอต้องปลุกเพื่อนผู้ชายที่ชื่อเจี๊ยบเพื่อไปโรงเรียนด้วยกัน
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบตื่นได้แล้วสายแล้ว เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบตื่นได้แล้วสายแล้ว เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบตื่นได้แล้วสายแล้ว
โอ๊ย รู้แล้ว รู้แล้ว ขี้เกียจเว้ย โอ๊ย รู้แล้ว รู้แล้ว ขี้เกียจเว้ย
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักเพลินสดใส มอบรักให้เธอใจฉันเมื่อลอยหากเธอยังคอยฉันพลอยอิ่มใจ หกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสพีงามแท้ ไม่แพ้เทวีจันทร์สีผ่องเพ็ญเธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย ภูมิใจฉันได้เธอมาเธอจะน้อมกล่อมเธอยามมองฉันถึงเลิศเลยยามเธอรอยยิ้มให้มาแก้มเธอแดงนางงาม เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียนใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตกันดีกว่านะครับ จากที่ทบทวนกันไปเมื่อวานเดี๋ยวครูจะสุ่มเลขที่ถามนะครับ เลขที่ห้ายืนขึ้น สิบสองคูณสิบสองเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับคุณครู
ถูกต้องนั่งลงได้ อ่ะ เลขที่สิบสี่ยืนขึ้น ยี่สิบห้าคูณสี่เท่ากับเท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะครู
ถูกต้องนั่งลงได้ และต่อไปเลขที่หนึ่ง สิบเจ็ดคูณหกเท่ากับเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยตอบอะไรวะตอบอะไรวะ
หนึ่งร้อยสอง
หนึ่งร้อยสองครับครู หนึ่งร้อยสองครับครู
ถูกต้องนั่งลงได้
ด้วยรัก อยา ฝากไว้ ในหัวใจ ที่หมายมั่น ขอเพียงได้พบกัน สบายวัน แค่นั้นพอ อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวเปล่าเปลี่ยวอยู่นานเท่าไร เห็นเธอก็อยากสมัครใจขอโปรดสาบเอาไว้ดวงใจฉันให้เธอครอง
อีนมใหญ่เมียเองอีนมใหญ่เมียเองอีนมใหญ่เมียเอง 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 อีนมใหญ่เมียเองอีนมใหญ่เมียเองอีนมใหญ่เมียเอง
อย่ายุ่งได้ไหมไอ้อ้วน อย่ายุ่งได้ไหมไอ้อ้วน
แบบนี้เขาไม่เรียกว่าอ้วนเขาเรียกว่าเจ้ามัมเว้ย
น้อยหน่าไม่พอใจอย่างมากที่แจ็คมาล้อเลียนเธอ และเจี๊ยบก็ไม่ช่วยอะไรเธอ เธอจึงวิ่งหนีไปด้วยความเสียใจ เพื่อไปเล่นกระโดดยางที่เธอชอบเล่น ระหว่างทางเธอได้เจอกับเพื่อนผู้หญิงที่แอบชอบเจี๊ยบ กำลังจะมารุมตบเธอ
นี่แกอย่ามายุ่งกับเจี๊ยบของฉันนะอีหน้าด้าน
แกอย่ามายุ่งกับเจี๊ยบของฉันนะ อีหน้าด้าน
เมื่อน้อยหน่าจัดการกับตัวร้ายสองคนเสร็จ ก็ไปกระโดดยางกับเพื่อน
เอาเจี๊ยบมาเล่นด้วยกันดิ เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ ทำไมทำแบบนี้อ่ะ เจี๊ยบตัดยางทำไมอ่ะ เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะทำไม เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ เจี๊ยบตัดยางเราทำไม
เจี๊ยบพรุ่งนี้เตะบอลที่เดิมนะเว้ย
เฮ้ยเจี๊ยบพ่อกูบอกว่าผู้หญิงอ่ะแม่งโกรธง่ายหายเร็วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย มึงแกล้งใหม่เองได้เลย
น้อยหน่าเสียใจอย่างมาก เธอตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนและไปอยู่ที่อื่น ความเสียใจครั้งนี้ทำให้เธอทนอยู่ไม่ได้อีกต่อไป เธอไม่คิดเลยว่าคนที่เธอไว้ใจมากที่สุดอย่างเจี๊ยบจะทำกับเธอได้ลงขนาดนี้ เธอทิ้งทุกอย่างและเดินจากไปในที่สุด เมื่อเวลาผ่านไปยี่สิบปี ต่อมาน้อยหน่าได้พบกับผู้ชายที่รัก และจริงใจกับเธอ และได้แต่งงานกันในที่สุด และเธอได้เชิญเจี๊ยบมาร่วมงานแต่งของเธอ เจี๊ยบเสียใจมาก ได้แต่ยินดีกับความรักครั้งนี้ของน้อยหน่า แม้ว่าภายในใจของเจี๊ยบ จะเศร้าใจมากเพียงใดก็ตาม
เจี๊ยบสบายดีไหม ขอบคุณที่มางานเรานะ
สบายดี ยินดีด้วยนะ
ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอ ในใจพร่ำเพ้อละเมอถึงเธอทุกคืนหลับฝันแค่เพียงรอยยิ้มที่มันเบาบางทุกที่ที่เจอฉันมีแต่เธอไม่อาจเปลี่ยนผัน ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวแม้นานเท่าใด ไม่ว่าท้องฟ้าจะเป็นเช่นไรก็ไม่เปลี่ยนฉันและยังคงหวังว่ามีสักวันที่เธอเปิดใจแม้จะวันใดฉันรอเพียงเธอ
เพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน เพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกันจะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกันเพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน
สำหรับการแสดงก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ